สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเนาะค่ะ มาอีกแล้วค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บมาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้พามาแกงหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะกำลังต้มหม้อเดือดพอดีเลยค่ะ ต้มให้มันจืดก่อนเนาะค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งเครื่องว่ามีหยังแหน่วัตถุดิบเฮาค่ะ ค่ะ วัตถุดิบเฮาก็สิมีข้าวเบือค่ะ แล้วก็ใบยะนาง แล้วก็มีเห็ดเผาะค่ะ ใส่เห็ดเผาะพร้อม มีผักขาค่ะ ผักสะแงะ บางบ้านก็เอิ้นผักสะแงะค่ะ แต่ว่าส้มซ่านี่เกิดได้ใหญ่มากอะแม่พาเอิ้นผักหอมไห่ค่ะ ใส่ลงไปตอนท้ายค่ะสองผักใส่ลงไปตอนท้ายเลย แล้วมีพริกแห้งค่ะ ใส่พริกแห้งพร้อมกับไปกับข้าวเบือนี่ค่ะ ข้าวเบือนี่เป็นข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้เด้อค่ะไผมีข้าวหยังก็ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าเอามาแช่จักชั่วโมงก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปในหม้อก่อนค่ะ ไปตำข้าวเบือเลยค่ะ มาค่ะ ขั้นตอนแรกก็ใส่พริก ตำพริกก่อนค่ะ ค่ะละเอียดแล้วเราก็ใส่ข้าวเบือเข้าไปเลย ถ้าอยากให้น้ำมันข้นๆก็ใส่หลายๆเด้อค่ะ ใส่ประมาณนี้ค่ะ ค่ะข้าวเบือละเอียดแล้วก็ใส่ยะนางลงไปค่ะ ละเอียดแล้วค่ะ แต่ว่ายะนางบางคนก็ยองเอาก็ได้เด้อค่ะเด้อ ยองเอาแต่น้ำมันน่ะค่ะ แต่ว่าส้มมักแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผสมน้ำเข้าไปเลยค่ะ ผสมน้ำเข้าไปจักหน่อยค่ะ คนเลย คนให้ข้าวเบือละลายค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เทน้ำข้าวเบือลงไปเลย ให้มันเดือดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็จั่งใส่เครื่องปรุงกันค่ะ ค่ะ ใส่เห็ดเผาะลงไปเลยค่ะ เหนียวคัก ปรุงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็มาปรุงกันเลย ใส่ปลาแดกลงไปเลยค่ะ จักทัพพีครึ่งค่ะ ค่ะที่ขาดบ่ได้ก็คือใส่น้ำปูลงไปนำเด้อค่ะ ใส่น้ำปูลงไปเลย ละลายจักหน่อย ใส่เข้าไปมันสิเข้มข้นสินัว ปกติเราใส่ปลาแดกซื่อๆมันก็นัวล่ะค่ะ แต่อันนี้มันก็สินัวกว่าเก่านัวแบบหอมๆปูจักหน่อยค่ะ แซ่บ ลองเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่าภาคอีสานเราบ่ค่อยมี ส่วนมากก็สิมีทางภาคเหนือค่ะน้ำปู ค่ะ ต่อไปกับผงนัวค่ะ ผงชูรสใส่ไปเลย ถ้าให้มันเดือดค่ะก็ซิมเบิ่ง ซิม พอดีเลยค่ะบ่ต้องปรุงเพิ่ม บ่แม่นว่าเว้าเอาเดะค่ะ พอดีอีหลี ฝีมือเป๊ะ อันนี้ ผักชีไห่ค่ะ บ่แม่นผักหอมไห่ เกิดได้ใหญ่มาก็แม่พาเอิ้นผักหอมไห่ค่ะ บางจังหวัดก็สิเอิ้นผักสะแงะ แต่ว่าภาคเหนือเขาสิเอิ้น หอมแย่ค่ะ กับ ผักขาใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลย ขั้นตอนสุดท้ายล่ะค่ะ ไปเลยค่ะ ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะส้มซ่าพาแซ่บมาอีกแล้วค่ะ มาค่ะมากินแกงหน่อไม้มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนะคะเนาะ ใกล้สิค่ำแล้วค่ะ บรรยากาศก็แดดค่ะมื้อนี้ เห็นบ่น้อบ่แม่นมืดๆบ่ค่ะ ผักบ่มีหยังหลายค่ะ มีผักชี มะเขือ มีมะระขี้นกค่ะ มะเขือเทศนี่เอามาให้มันสีสันซื่อๆค่ะ แล้วก็ยอดมะระขี้นก อันนี้มันเป็นใบ หมากลิ้นฟ้านะคะหรือหมากลิ้นไหม้ ขมๆมีแต่แนวขมๆค่ะ ค่ะ เห็ดเผาะ แซ่บค่ะ บ่ได้ตำบักหุ่งมาพร้อมเนาะค่ะ เห็ดเผาะอ่อนๆเลยค่ะ หมากมะระค่ะ มันอ่อนค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกัน แซ่บแซ่บ นัวปลาแดกนัวน้ำปูค่ะ หน่อไม้ก็ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ มักตอนใหญ่ บ่ได้กินโดนละค่ะแกงหน่อไม้ แซ่บคัก ผู้ลางคนว่ากินบ่ได้ค่ะมันขม มีลูกโดดพร้อมค่ะ ยอดลิ้นฟ้านี่ ต้องลนไฟจักหน่อยค่ะหอมดีค่ะ บรรยากาศก็หน้าสวนคือเก่าล่ะค่ะถ่ายอยู่หน้าสวน มะเขือค่ะ มื้อนี้บ่มีผักหลายค่ะ มีส่ำนี้ มาเด้อค่ะเด้อ สุดยอดค่ะ แมงมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บกับบรรยากาศมืดๆ ครึ้มๆ แหน่จักหน่อย แล้วก็วิวข้างหลังเห็นบ่บุนี่ค่ะ ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ